สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา สอนวิธีการติดตั้ง ผ้าม่านนะครับ แบบฉบับ DIY นะแบบง่ายๆกันท่อที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นท่อร้อยสายไฟ นะครับ ไม่ใช่ท่ออะไรนะครับ เป็นท่อสแตนเลส ร้อยสายไฟที่รื้อเอามาแล้วนะครับ แต่ว่าแทนที่เราจะไปทำราวตากผ้า เราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ดัดแปลง เป็น ที่ร้อยผ้าม่านของเราได้นะครับ อันนี้อันที่เห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวจะรื้อออกนะครับ อันล่างนี่เดี๋ยวเราจะติดตั้งใหม่ นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยก็ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไปซื้อตัว ไปซื้อตัวราวแขวนผ้ามานะครับตัวแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าตัวราวแขวนผ้านะครับ แบบนี้นะครับนี่นี่แบบนี้นะครับ นะมันจะมีอยู่ด้วยกันแบบนี้ตัวละสี่สิบบาทนะครับ คือมันจะ ปิดด้านด้านนอกนะครับ แต่อีกแบบนึงคือจะแบบกลวงนะครับ แบบนั้นนะคือตัวละ สิบห้าบาทนะครับ ตัวละสิบห้าบาท แต่เนี้ยก็เอาให้มันดีดูดีหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีรูมาสามรูพร้อมพุกมาให้นะครับนะน็อตมาให้สามตัวแต่พุกไม่ได้แถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ว่า วิธีการติดตั้งผ้าม่านนั้นทำทำอย่างไร นะแต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น พุกนะครับ แล้วก็ตะปูเกลียวนะครับ นะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะติดตั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในคลิปนี้เนี่ย การติดตั้งผ้าม่านใช้งบไปเพียงแค่ เก้าสิบบาท นะครับ ซื้อตัว ตัวหูราวแขวนผ้ามาอย่างเดียว ตัวนี้นะครับนี่นะฮะตัวอย่างนี้อันนี้คือสวยสุดในร้านละนะครับ ตัวละสี่สิบบาท นะแต่ถ้าหากว่าตรงนี้มันแบบทะลุออกมานะครับ แบบกวงอันนั้นก็ตัวละสิบห้าบาท นะครับ เราสามารถจะเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยมาทำก็ได้นะครับ นะง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการติดตั้ง ราวผ้าม่านอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ เจาะรูนะครับ เพื่อที่จะเอา ยึดน็อตนะครับ ยึดฮุกเข้าไว้นะครับ เจาะรูทั้งหมดสามรูด้วยกัน อย่าไปเอากาวลาเทคแปะนะครับร่วงเลย นะอย่าไปเอาไอ้อย่าไปเอาไอ้ อะไรนะ เทปอย่างอื่นแปะนะครับ หรือกาวสองหน้าแปะไม่ไม่อยู่นะครับ เราต้องเจาะ นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ติดตั้ง ผ้าม่านนะครับราวผ้าม่านเสร็จไปหนึ่งด้านแล้ว นะครับ เสร็จไปหนึ่งด้าน ผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่ นะฮะ ตรงจุดนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเราจะยึดสกรูทั้งหมดสามตัวด้วยกัน นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเลือกแบบที่ตรงนี้กวง เวลาเราดึงผ้าม่านตรงนี้ไปปั๊บนะครับมันอาจจะหลุดมาได้ นะครับมันอาจจะหลุดมาได้เพราะฉะนั้นแล้วเราเลือกแบบตันด้านนี้ตันดีกว่านะครับเพราะว่า มันแน่นเลยแต่เวลาถ้าเกิดเราจะถอดผ้าม่านออกทำไงครับ วิธีการถอดผ้าม่านออกก็คือ เราต้องคลายน็อตตัวนี้ทั้งสามตัวนี้ออกนะครับพอคลายน็อตตัวนี้ทั้งสามตัวนี้ออกปุ๊บเราถึงจะ เอาตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ เอาผ้าม่านออกไปทำความสะอาดซักได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้ตรงนี้กวงนะครับเราก็เพียงดึงตรงนี้ออกมานะครับแล้วเราก็สามารถ เอาผ้าม่านออกไปได้เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังติดติดตั้งแล้วก็วัดกันอยู่ ตอนนี้มุมด้านขวามือ ก็กำลังวัดอยู่นะครับว่าให้มันพอดี กับมุมทางด้านซ้ายมือ อันนี้เราก็จะนำเอาปากกาเนี่ยมา มาร์กจุดก่อนนะครับพอมาร์กจุดเสร็จปุ๊บเราถึงจะเอาสว่านเจาะ ไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี หรือท่อร้อยสายไฟนะครับเราสามารถนำมา DIY ทำเป็น ที่ติดผ้าม่านได้สบายๆแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะยกลงก่อนนะครับ พอวัดเสร็จปุ๊บต่อไปก็ จะเจาะกันละ ตอนนี้เมื่อเราเจาะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการใส่พุกแล้วก็เอาค้อนตอก ครับ
มีคัตเตอร์ไหมครับอาจารย์ ดูออกได้ดีกว่า
ตอนนี้ก็ <coughs> ไขควงอยู่บนเตียง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ อ่าฮะ ปึ๊บออกมา ครับทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ในการ ขันให้มันแน่นนะครับขั้นตอนการขันให้มันแน่น
จบไปเลยว่า สองตัว ลองใส่ดูแหละได้เอาน็อตเรียบร้อย
อ่านี่ลองลองเลื่อนผ้าม่านดูนะครับปึ๊บ นี่นะครับเราก็เท่านี้นะครับเราก็สามารถมีราวที่ติดตั้งผ้าม่านได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไป จ้างช่างมาติดตั้งนะครับ นะเท่านี้เองนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง ผ้าม่านนะครับง่ายๆ DIY แค่เอาท่อร้อยสายไฟ มาประยุกต์ใช้เท่านั้นเองนะครับ